เต็มที่
เอ้าเล่าเรื่องความฝันสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ความฝันการเดินทาง
คือหนูก็เป็นเด็กอะค่ะเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะคะหนูก็ไปร้องเพลงเปิดหมวกค่ะพี่แบบที่เคยเล่าไปหลายๆเวทีเนาะ
ครับ อ๋อ ถูกต้อง
แต่จริงๆแล้วความในใจค่ะพี่ปิง
ครับ
สถานที่ที่หนูเกิดมานะคะก็คือพวกตลาดเจเจถนนคนเดิน่สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ใช ครับ
นะคะ ก็ตามงานต่างๆที่หนูไปร้องเพลงเปิดหมวกนะคะหนูไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งหนูจะได้มีโอกาสนะคะได้มีเวทีเป็นของตัวเองเยอะมากมายในทุกวันนี้นะคะแต่หนูถือว่าเป็นความเป็นความสำเร็จก้าวเล็กๆนะคะ
อ่า ครับ
เพราะว่าหนูก็ยังไม่รู้เลยว่าอนาคตเนี่ย จะมีความเปลี่ยนแปลงไปแบบไหน แต่หนูต้องสัญญาตรงนี้เลยนะคะ ว่าต้นข้าวก็คือต้นข้าวคนเดิมนะคะไม่ว่าจะมีงานมากหรืองานน้อยก็ยังเป็นต้นข้าวคนเดิมนะคะเป็นเด็กบ้านๆเป็นเด็กเปิดหมวกนะคะ เหมือนเดิมค่ะพี่ เพราะฉะนั้นความฝันของหนูวันนี้นะคะถือว่ามาไกลมากๆแล้วหนูต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่ทำให้หนูมีวันนี้
จ้า